นี่เราอยู่ม่อนแจ่ม ใครไม่แจ่ม อั่งเปาแจ่ม อี อิ๊ว <laughs>
อั่งเปาแอ่วเหนือ
ใช่ไหม
เชียงใหม่อั่งเปามาเยอะแล้ว
เช้าวันที่สามเรานอนกันที่โรงแรม Get Sleep ค่ะ ที่นี่ตั้งอยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่ ที่สำคัญเป็น Pet Friendly มีห้องแยกสำหรับสัตว์เลี้ยงพักได้ด้วยนะคะ
ซื้อของ
ใครจะไปเที่ยวเนี่ย
เอาเตรียมตัวแล้ว เมื่อกี้เตรียมท่าแล้ว
เออไปแล้วเธอเอาคลิปเอาคลิปสุดยอดเลยนะเราอะ
เครื่องบินเสียงมันจะมาก่อนอะ
ทำไมหน้าเราคึกอย่างนั้นน่ะ
บ่งบอกอุ้ยลัมเบลเลอร์เลย เฮ้ย เฮ้ย
เออทำไมหน้าเราคึกอย่างนั้นน่ะ เปาไปเที่ยวเชียงใหม่ อี
เราอยู่เชียงใหม่ไม่ใช่เหรอ อ๋อขึ้นไปขึ้นดอยต้องบอกไปถามไปขึ้นดอยดอยอะไรนะ
<laughs> ขึ้นดอยไปขึ้นดอยม่อนแจ่มไปม่อนแจ่มก็พอหนูไปดอยเตี้ยๆก็พอ
อั่งเปาไปม่อนแจ่มไหม
แม่ไม่ไม่อยากให้ขึ้นสูงมากเดี๋ยวมันจะเพลีย
นี่ อั่งเปาไปม่อนแจ่มไหมลูก
พอยังพอจะได้ขับรถต่อ
ใช่
มันตื่นเต้นอะ
ไปหาแม่
แกเนี่ย
อืมที่สุดของรุ่นแล้ว
โอ้เอากิ้งเอาโอ้โอ้โอ้
โอ้ว้าวอั่งเปาอยู่ไหนคะ
กลัวกลัวปะ กลัวปะ
อั่งเปาอยู่ไหน
นี่เราจะไป ดับเบิลยู ที เอฟ Coffee นะคะ
มานั่งชิลๆที่ร้าน ดับเบิลยู ที เอฟ Coffee Camp ค่ะ เป็นคาเฟ่ริมน้ำตก มีค่าเข้าคนละ แปดสิบ บาท ค่าเข้าสามารถแลกซื้อกาแฟได้นะคะ ก็บรรยากาศร้านกว้างขวางมากๆเลยค่ะ
อันนี้น้ำส้มสวรส อันนี้อะไรคะ ลาเต้
เป็นลาเต้เย็น
คิสซี่คิสซี่คาปูชิโน่
ไม่ลงลงไม่ได
ไม่ลงลงไม่ล้งไม่ลง ไม่ลง
ใครมาชิลอยู่ที่น้ำตกเนี่ย นี่
กัดปากไม่
นี่ใครมา
ไม่ใช่จุ๊บธรรมดานะ
นี่ใครมาชิลอยู่ที่น้ำตกเนี่ย
กัดปาก
แต่งตัวสวยเชียว
เป็นเด็กดอยกลัวคนไม่รู้ว่ามาเชียงใหม่นะคะ เข้ากล้องเลยค่ะ มันสูงจังเลย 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 ว้าวเขาก็ตื่นตาตื่นใจเขานะเออ
<laughs>
เห็นน้ำตกแล้วเอ้า เขาถ่ายวิดีโอหนูกิน
เบาๆใครจะชิวขนาดนี้
หนูมากินทุกที่เลยค่ะอ่ะแม่หลบมุมให้จ้ะ หนูชิวค่ะถอดชุดไปแล้ว
น่ารักอ่ะ ถ้าจะใส่ชุดแล้วอึดอัด
อืม น่ารักจังเลยถ่ายไว้เยอะๆลูกน้ำตกเขาไม่ค่อยให้หนูเข้า
<laughs> เออว่ะจริงว่ะ
เออหนูต้องถ่ายอันนี้เยอะๆนะ
ไปเที่ยวทางการไม่มีนะ
เออเออได้รู้ เอ๊ะอำพราง
แอบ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 
อำพราง ขอกินหน่อยค่ะโอ้โหเกาแงกๆขอกินหน่อยค่ะ
อุ๊ย
อืม
มีคนจุ๊บกันที่น้ำตก
มีคนจุ๊บกันที่น้ำตกด้วย ขอจุ๊บหน่อยค่ะ
แต่กินแม่
<laughs>
คือแบบขับป๋าบอกว่านั่งรถมาแบบหลายร้อยโลใช่ปะ เพื่อแบบมากินหญ้าที่น้ำตกแค่นั้นแหละ
ใช่
เปลี่ยนบรรยากาศที่กินข้าวป๋าบอก นี
เอ่อ
<laughs> พ่อพูดอะไร พ่อพูดอะไร
ต้องกินหญ้าที่น้ำตกไปเลยสิคะ ยาฮู เอาเปาจุ๊บแม่หน่อยค่ะ จุ๊บแม่หน่อยอีกทีหนึ่งได้ไหมคะ อ่ะจุ๊บแม่หน่อยค่ะ
เบา
ฉี่หรือเปล่าเนี่ยฉี่ใส่เสื้อแม่หรือเปล่าเนี่ยสีขาวๆอะ ว้าวเด็กชอบลำธาร
โอ้ วิดีโอนะ อีอิวดิ
ใครชื่ออั่งเปา หัวพกเลย หัวพกเลย
เป่าอิวเป่าต้องเข้าไปอีกนิดหนึ่งลูก
หัวพกเลย หัวพก ผิดคิวอีกแล้ว ใครชอบลำธาร เบิร์น
น้ำตกไม่ชอบ
ไม่ชอบน้ำตก
ชอบลำธารเล็กๆ
ต้องลงมาลำธารเล็กๆ หิ้วเลย หิ้วเลย โน ชะงักไปเลย
กินอยู่
อั่งเปาอยู่ที่น้ำตกยังไม่กลับเลยค่ะ
เที่ยงแล้วค่ะ
เที่ยงแล้วค่ะ ยังไม่กลับเลยค่ะ ยังชมวิวอยู่เลย ว้าว สวยจังเลย สวยจังเลย
A few moments later.
ไม่ใช่มือนั่นนะ เอ้า
เอ้า
หัวอยู่ไหน
เอ้า เอ้า
สลบไปแล้วให้เขานอนไป
เอ้า
เนาะ ใครน็อกเอ่ย
เอ้า
ไป
อย่าเพิ่งหิ้วเดี๋ยวแป๊บนึง มันสวยอ่ะ
หนูแค่จะงีบพักให้หนูงีบพักหน่อยไม่ได้หรอ
โอเค ปาไปนอนบนรถ
เดี๋ยวไปนอนบนรถพ่อแม่เข้าน้ำแล้วนอนบนรถไป เดี๋ยวหนูเซ็ตเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยถือให้นะ
วาย ชอบปะเนี่ย ชอบฉันก็พูดมา
ฉันก็
ไป เอาเอาไม่กลับเว้ย เอาไม่กลับ อ้อ อ้อ ไป เอา
เออหูไม่ต้องขอ
ไม่ต้องถาม
ไม่ต้องขอเปาให้เองเพราะเปาชอบ
ชอบปะเนี่ย เร็ว ชอบปะเนี่ย เร็ว อ่ะ ถ้าชอบก็เลยร้อง เอออิ๊วหยุดเออเออชอบ เออเออ เออชอบนะ ดูลูกแป๊บนึง แล้วจัดกรงดีๆด้วยนะ ลูกหายไปไหนแล้วอะ
เฮ้ยลองลองลอง เฮ้ยลองลองลอง
ถึงม่อนแจ่มแล้วแวะมากินข้าวที่สวนอีเดนนะคะ อั่งเปาก็คือเมารถไม่ไหวหมดสภาพเลยนะคะ แม่ก็ไม่ไหวเหมือนกันต้องพึ่งน้ำองุ่น จะบอกว่าน้ำองุ่นของเขาอร่อยมากๆเลยนะคะ เป็นองุ่นสดๆกินแล้วสดชื่นมากๆเลยค่ะ
นี่หลับไปสามตื่นแล้วนะ
อืม วันนี้เราจะพามาดูกาแฟขี้แพรี่ด็อก
เอ้า แก
เอา เอา เอา
เปาถ่ายกัน
อยู่บนดอย เอ้ย ทำไมเธอจะจุ๊บกันทุกที่เลยอะ
เรารักกัน เรารักกัน
เฮ้ย เดี๋ยวให้เห็นกาแฟด้วยดิ เฮ้ย มีคนแอบปั๊มกันข้างหลังต้นกาแฟค่ะ ทำยังไงดีคะ เขามาฟัดกันข้างหลังต้นกาแฟค่ะ
ดูว่าน่ะ แล้วก็อี
นะ แล้วก็เลย
ไม่เอาไม่ไม่ไม่
มันเมา ใช่ไหม อันนี้ใช่ต้นกาแฟหรือเปล่า ไม่ใช่ค่ะ นี่คือตะขบค่ะพี่ ตะขบดอย อ๋อหายเมารถยัง โอเค หายเมารถแล้ว
อืม
หายเมารถแล้วนะ แล้วมันสวยไหม
เนี่ยชอบกูเลย
ขึ้นมาสูดอากาศบนดอย
เอาชิวชิวอุ้ยแม่ตรงนี้ลมมันดีกว่าข้างล่างนะ
อุ้ย เด็กดอยใจดีค่ะ โอ้เอาแครอทมาฝาก เอ้า ไม่เข้าอีก เออ ไป
เฮ้ย
ก็เลย บาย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  เอาไปไหนเล่า ไปเที่ยวไหน
<laughs> จะเข้ากรง
ไปเที่ยวไหนอย่าฉี่ใส่กระเป๋าแม่นะ
ไปต่อไปต่อ
ก็เลยอี โอ๊ยชนแว่น ชนแว่นอุบัติเหตุนะ
น่า เสี่ยวมาก
โอ้เขาแค่เยาะมาปะ ก็เลย เสียงมันหายหมดแล้ว
พอได้ลูกพักมั่งลูกเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวถอยไปจอดนี่
โอเคหายหูอื้อยังให้มันเอี้ยวเหมือนมันควรพูดออกมาเยอะๆมันจะได้แบบว่า
จะได้หาย
เออมันจะได้หาย
สอง
เอาบ้า
ไปทางใต้ จากนั้นเลี้ยวขวา
บ้าบ้า บ้าบ้าไปที่พักนะง่วงยัง happy สนุกจังเลย
ไม่เคยขับ
ไหนเบาปะ
ไม่อ๋อเห็น
ไหนเบาปะ
ไม่อ๋อเห็น
โอ้ยแล้วดูท่ายืน
โคตรโล
ลงมาแล้วก็ถึงแล้วเราก็จะต้องอีอิ่วนะ โอ
เอ้ ออยู่ที่ไหนแล้ว
ยเออเออเออม่อนแจม
ม่อนแจ่มแล้วให้
อังเปามาม่อนแจมให้ร้อง เอออิ่
เออม่อนแจ่ม
วเลยโอเคโอเคเดี๋ยวไปดูดีว่าองค์นี้สวยเปล่า โอ้ยหิวใหญ่เลยอะเธอเขากินแบบเขาหิวมากเลยวะ
ที่พักของเราวันนี้ชื่อว่าม่อนซานอยู่บนม่อนแจ่มนะคะ เราเลือกที่นี่เพราะว่าด้านหน้ามีกระจกบานใหญ่ เห็นวิว หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลย คิดว่าอั่งเปาต้องชอบที่นี่มากๆแน่ๆ เพราะว่าจะได้เห็นวิวทั้งดอกไม้แล้วก็ท้องฟ้าเลย แต่ผิดคาดค่ะทุกคน อั่งเปากลัวอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็วิ่งมุดจะไปแอบอย่างเดียวนะคะ แต่ก็มีบางช่วงที่เขาวิ่งมากินหญ้า แล้วก็วิ่งไปแอบสลับสลับกัน เราก็เลยไม่แน่ใจว่าเขากลัวอะไรนะคะ
เอาตามที่หนูชอบนะเปานะโอเค ก็ได้อยู่นี่นะ อ่ะถ้าชอบอีอิวให้แม่ดูก่อนว่าเปาชอบโอเค ชอบจังเลย เออโอเคโอเคโอเค ชอบแล้วนะโอเค ไม่กลัวแล้วนะ อืม โอเค ไม่กลัวไม่กลัวละไม่กลัวละ
เราก็เลยหาสาเหตุกันก็คืออย่างแรกเราก็ปิดประตูหน้าต่างให้เขาไม่ได้ยินเสียงข้างนอกก่อนนะคะ แล้วก็ปิดพัดลมให้ทุกอย่างในห้องเงียบที่สุด แล้วก็เปิดเพลงในห้องให้เขาค่อยๆแบบรีแลกซ์ไปเรื่อยๆนะคะ ก็ยังไม่หายค่ะ เขาก็ยังเป็นอย่างเงี้ยอยู่ จนเราไม่รู้จะทำยังไงก็เลยบอกเขาว่า โอเคอั่งเปาถ้าไม่ชอบอ่ะ เดี๋ยวห้าโมงเราเช็คเอาท์ออกนะ เออ ถ้าเกิดเปาชอบเปาก็บอกแม่ว่าอีอิ้วนะ ถ้าไม่ชอบก็บอกได้เลย
ก็กลัวนิดนึงแหละ กลัวนิดนึงอะ ถ้าชอบให้ร้อง ร้องว่าอะไรนะ โอเค
ที่หนูก็บอกว่าเออถ้าจะไม่ไม่ชอบก็บอกเลยนะไม่ชอบก็ดื้อเลยเนี่ยเนี่ยจะได้
อืม
เขาก็ไม่ได้ดื้ออะไรเอาไปเปิดเมื่อกี้เปิดกรงตลอดเลยนะ นั่งอยู่ตรงเนี้ยแต่อากาศนอกเย็นนะ
อืม เย็น
เนี่ยเขามากินหญ้าละ หรือว่าเหมือนว่าเขาก็อยากจะออกไปเดินอยากจะไปดูเออแต่จริงๆเขาอยากสำรวจเนี่ยนี่
เขาอยากสำรวจ อุ้ยอุ้ยอุ้ยยิ้วทำไมอ่ะ ยิ้วทำไมอ่ะ
มีคลิปเอ็นพูดว่าอะไรรู้ป่ะไม่ได้ยิน
อืม ยิ้วทำไมอ่ะ
พี่ทำไมก่อน
ไม่ชนนะไกลอยู่นะไม่ชนนะ
ไม่ชนไม่ชนไม่ชนแค่พลิกแค่พลิก โอเคแล้วนะ
งงเลย
ต่อตามเมื่อกี้บอกเออโอเคเขาพูดว่าโอเคเขาบอกว่าตามนี้นะพรุ่งนี้ออกแต่เช้านะแม่
ทำยังไงก็ไม่หายกลัวค่ะ ก็เลยพาออกไปชมวิวนอกห้อง ในที่สุดก็เจอสาเหตุก็คือห้องข้างๆอ่ะเขาเอารถลงมานะคะ แล้วรถเขาอ่ะท้องรถอ่ะมันติด มันก็เลยเสียงรถอะขูดกับถนน แล้วเขาก็เบิ้ลเบิ้ลรถนะคะ อั่งเปาอะกลัวเสียงเบิ้ลรถ แล้วก็กลัวเสียงที่ใต้ท้องรถอะมันขูดกับถนน เขาก็เลยเหมือนมันเป็นเสียงที่เขาไม่เคยได้ยิน เขาก็เลยกลัวนะคะ ตอนนี้เรารู้สาเหตุแล้ว แล้วรถเขาก็จอดแล้ว อั่งเปาก็เลยหายกลัวค่ะ
น้ำไหม
กินน้ำแล้วจะดีขึ้นลูก
อั่งเปา ง่วงหรือยัง ง่วงมาเข้านอนในกรงใหญ่ไหม ง่วงไหมคะ
หืม
ง่วงมา
ง่วงก็เข้านอนลูก
ง่วงมาเข้านอนดีกว่ามา นะ
นะนอนไหม
ง่วงไหม
ชมวิวก็ชมไปลูกแต่ถ้าเกิดง่วงก็เข้านอนนะแล้วหนูอิวบอกพอคืออิว
อืม หนูชอบแล้วนะ
อิวชอบนะ
หนูชอบก็เลยอีอิ้วเลยนะ
คือเราคุยกันใหม่ดีกว่าลูกพรุ่งนี้เช้าเราไม่อยู่นานดีกว่าเราแผนเราออกเลย
อ๋อ
เช้าปุ๊บออกเลย
<laughs> ถือสรุปอีที่ชอบเพราะรีบออกทำไมอ่ะ
อ้าวถ้าเกิดหนูชอบก็ค่อยว่ากันแต่ต้องดูหนูแต่คุยกันก่อนว่าเออถ้าเกิดหนูไว้นั่นน่ะหนูก็พรุ่งนี้เช้าดีกว่าเพราะถ้าเกิดเราไปวนหาที่พักวันนะกว่าเราจะถึงที่กว่าเราจะได้ที่พักหนูมันจะหนักกว่าเดิมมาดิ
อืม ชอบนะ ขอโทษนะลูกนะ รักหนูนะ
แล้วเรา
รักอั่งเปานะ
รักอั่งเปานะ
พ่อกับแม่รักอั่งเปานะ อีอิ้วไหม รู้เรื่อง เปาชอบนะ เปาชอบนะ เปาอีอิ้วเปาชอบนะ
เปาชอบม่อนแจ่มนะ
เปาชอบม่อนแจ่มจังเลย อี เว้
เออ
ยพอแล้วพอแล้วเพลียแล้ว
พอแล้วนอนดีกว่ามา
อืม ไปไหนมาเนี่ย ไปชมวิวมาเหรอ
ชอบป่ะ ชอบป่ะ
ไปชมวิวที่ไหนมา
ชอบให้
โอเคไหมเนี่ย ก็เลยชอบจังเลย
ชอบให้
ชอบจังเลย อี <laughs> ชอบจังเลย ชอบจังเลยไปดูแปลงผักมาเหรอ ใช่ไหม ไปเดินขึ้นไปข้างบน ไม่ได้พกตังค์ไปสักบาท เขาขายข้าวโพดจ้ะ
โอนนี่
โอนอะไรดูร้านเขาด้วยเขาจะรับโอนเหรอ เดินไปถึงข้างบนกันเลย ใช่ป่ะ แล้วเราก็แวะไปดูแปลงผักกันมาใช่ไหม อึ๊บอ่ะเออ โอ้โห แม่พาไปเดินเล่นที่ไหนมา เปา แม่พาเปาไปเดินเล่นที่ไหนมา ข้างบนใช่ไหม นี่เราอยู่ม่อนแจ่ม ใครไม่แจม อั่งเปาแจม อี อิ๊ว <laughs>
เปาเปาอยู่ไหนคะ
นี่วิดีโอเหรอ
อืม
เปาอยู่ม่อนซานค่ะ
<laughs>
<laughs> ใครชอบให้ร้อง
อย่า ไม่รู้แล้วเสียง คือลืมไปว่าเสียงเป็นกล้อง
มาถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันหนึ่งสองสาม
สองสามวิดีโอค่ะ
ง่วงแล้วจ้า พอฟ้ามืดก็ง่วงแล้วจ้า ไม่อิวหรอกถ้าฟ้ามืดอย่างเงี้ย
เข้าไปเลยเข้าไปเลยใส่ไปรถไปเลยเลยเออ
เปา ถึงแล้ว ถึงแล้ว ถึงแล้วจะนอนแล้วเข้ากรงนอน เออเอาเข้ากรงนอนเข้ากรงนอนดิไป เอาบอกให้เข้ากรงนอน
ถ้าถึงห้องแล้วก็
ก็เลย <laughs> อื้อหือฝั่งนู้นมันสวยมากเลยนะเนี่ยดูดิ